สวัสดีจ้ะลูก
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูจี๊ดหาอะไรอยู่เลยจ้ะลูก
แค่คำพูดอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกนะลูก ถ้าลูกอยากจะให้พ่อกับแม่เชื่อว่า ลูกไม่ได้ถูกในดิ่งล้างสมองให้มาทำร้ายพี่เทวัญแล้วก็ จี๊ดต้องใจเย็นกว่านี้ แล้วจี๊ดก็ต้องมีหลักฐานที่มันมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้พ่อกับแม่เชื่อ ไม่ใช่แค่คำพูด
จี๊ดปวดหัวนะคะ
งั้นนั่งพักก่อนลูกนั่งพักก่อน แล้วทีนี้จะบอกแม่บอกทุกคนได้หรือยังว่าลูกมาที่นี่กับนายดิ่งทำไม
นั่นน่ะสิครับผมเองนี่ก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับ ตอนที่เข้ามาเห็นสภาพบ้านข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเนี่ย แต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็ห่วงหนูจี๊ดเนี่ยครับเพราะว่าเห็นหนูจี๊ดหายตัวไปเห็นแต่รถจอดอยู่
จี๊ดไม่กล้าบอกพี่เทวัญตรงๆว่าความจริงเนี่ย จี๊ดไม่ได้รักพี่เทวัญแล้ว จี๊ดกับนายดิ่ง เรารักกันค่ะ
ฮะ
อ๋อ
จี๊ด
จี๊ดก็เลยมาหาคุณพ่อคุณแม่ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยคุยกับพี่เทวัญให้เลิกกับจี๊ด แต่จู่ๆ ก็มีมือปืนจากไหนก็ไม่รู้มาไล่ยิงพวกเราสองคน
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ยายจี๊ดสับสนแล้วก็หลงผิดไปค่ะเดี๋ยวฉันจะคุยกับลูกเองนะคะ ตาเทวัญ อย่าเสียใจไปเลยนะ ให้อภัยน้องด้วยนะ
ความรักของจี๊ดเนี่ย ไม่ได้เป็นเรื่องผิดไม่จำเป็นต้องขอให้ใครให้อภัย ถึงในดิ่งจะตายไปแล้ว แต่จี๊ดก็ยังรักเขา ใครจะมองว่าในดิ่งเลวเนี่ย แต่สำหรับจี๊ดเขาเป็นคนดี เลิกยุ่งกับจี๊ดได้ละ จี๊ดรักพี่ไม่ลง แม้แต่หน้าเนี่ย จี๊ดเนี่ยไม่อยากเห็นเลย
ยายจี๊ดยายจี๊ดขอโทษด้วยนะ
เดี๋ยวนะผมว่า ให้เวลายายจี๊ดหน่อยดีกว่านะ ให้เวลาลูกหน่อยคุณ เดี๋ยวผมว่าเรากลับไปคุยเรื่องนี้กันที่บ้านดีกว่า
ไม่ต้องเร่งรัดหนูจี๊ดนะคะ พวกเราเข้าใจค่ะ ไม่โกรธเลยค่ะ
ใช่ครับ ผมเข้าใจน้องจี๊ดนะครับ ผมเองอยากจะบอกกับท่านประธาน และคุณแม่ว่า ยังไงผมก็จะรอน้องจี๊ด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนใจ โดยเด็ดขาดครับ
ขอบใจมากนะเทวัน
แต่พอไม่เจอมันก็เหงา มันก็คิดถึงกันบอกเลยฉันใจบางเพราะ